อันนี้คือปากปล่องของเตากลองเพลที่ถูกต่อขึ้นหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับ ยังเป็นควันฟ้าอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นเปลวไอ้สีม่วงสีเขียวอะไร ยังเป็นควันฟ้าอยู่ความชื้นสัมผัส สามสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าความชื้นสัมผัสน้อยนะครับไม่ไม่แน่อาจจะขึ้นไป ถึงก็ได้แต่ว่า ก็ก็ไม่แน่อีกเหมือนกัน ลองดูครับเราจะรอที่อุณหภูมิจุดที่สามเนี่ย ขึ้นมาใกล้เคียง คือจุดใต้เตาลังสุดนะขึ้นมาใกล้เคียงกับ อุณหภูมิกลางถังกับบนถังนะครับได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเหมือนกับฟ้าประทาน เทพเจ้าคงจะให้ประมาณนั้น แล้วค่อยไปดูอีกทีหนึ่งว่าขี้เถ้าจะน้อยปานกลางหรือมากนะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ มาตรฐานของเตา ดูซิว่าจะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่ถึงแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เส้นที่บนเตากับกลางเตาเนี่ย บรรจบกันละ นะครับบนเตากับกลางเตาบรรจบกัน อยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ เอ็ด กับ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เกือบจะบรรจบกันนะครับยังไม่บรรจบกัน เก้าเจ็ดสาม กับ เก้าเจ็ดหนึ่ง ส่วนอุณหภูมิข้างล่างเตาอยู่ที่ใกล้ๆปากปล่องเลยเนี่ยอยู่ที่ เก้าศูนย์เจ็ด นะครับ เห็นไหมครับ เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสอง เก้าศูนย์เจ็ด ถ้าเกิดแนวโน้มของกราฟมันจะไม่ขึ้นไปตัดกันเนี่ยผมคง ต้องพิจารณาปิดเตา นะครับ คือถ้าเกิดเซ็นเซอร์สีที่สามคงตัวนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ที่หนึ่งบนถังกับเซ็นเซอร์ที่สองเริ่มลดลง ตรงนั้นคือจุดที่จะต้อง จุดที่จะต้องปิดเตานะครับ เป็นไม้ไผ่ เลี้ยงนะครับไม้ไผ่เลี้ยงแก่ ไม้ไผ่เลี้ยงแก่ ไม้ไผ่เลี้ยงแก่สี่ห้าปีกำลังเหลืองกำลังจะตายนะครับ ถ้ายืนมาตรงหน้าเตาเนี่ยความร้อนจะแผ่ออกมาร้อนมากเลยแสดงว่า ผนผนังกั้นทางนี้เซรามิก ไฟเบอร์แค่หนึ่งนิ้วกับดินเนี่ยไม่พอครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วตรงหลังเตาเนี่ย มันมีน้ำมันดินหยดอยู่ เมื่อกี้ผมเห็นน้ำมันดินเดือดปุดปุดปุดตรงนี้แสดงว่ามันร้อนขนาดที่น้ำมันแม้กระทั่งน้ำมันดินตรงนี้นะครับ ยังไม่อันนี้เลย ยัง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 ละลายอ่ะ ครับ ถ้าดูที่ปล่องให้ความร้อนแล้วส่องเข้าไปดูจะเห็นปรากฏการณ์สีเป็นสีแสดเลยนะครับแดงจนกระทั่งแสดเลย แสดเลยครับ เหมือนภาพ เหมือนเรามองเข้าไป เหมือนภาพที่นาซาถ่ายดวงอาทิตย์ให้เราดู นะครับ นี่ปากปล่อง เตานี้ถ้าลำพังปล่องที่หลังเตาเหนือจาก ปากปล่องเหนือจากหลังเตาสิบเซนเนี่ยมัน ขึ้นไปได้ประมาณแปดร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับ หรือบางทีถ้าความชื้นมากก็ขึ้นไปเพียงเจ็ดร้อยกว่าผมต้องต่อปล่องขึ้นไปสักหน่อยหนึ่ง ผมก็ต่อปล่องขึ้นไปตามลำดับนะครับเริ่มจากสิบเซนนะครับ เป็นยี่สิบเซน แล้วก็จากนั้นก็ค่อยใช้ปล่องเมตรยี่สิบ อัดขึ้นไป เพราะว่าในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเพิ่มด้วยอัตราเร็วเกินเนี่ย ถ่านมันก็จะสูญเสียความแกร่งไปเพราะว่ารูพรุนที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็นรูพรุนใหญ่ ไม่ใช่รูพรุนเล็กนะครับ ผมคิดว่าผมมาถึงจุดที่เทพเจ้าประทานพรแล้วครับก็คือ อุณหภูมิเซ็นเซอร์หนึ่งลดลง เซ็นเซอร์สองก็ลดลงละ เซ็นเซอร์สามขึ้นมาติ๊กหนึ่งแสดงว่ามันจะขนานกันไปแล้วนะครับดูกราฟ นับเวลาที่เหนือกว่าแปดร้อยองศาอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับเป็นไปตามแผนเดิมที่ครั้งแรกเราทำครึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้เพิ่มเหนือแปดร้อย หนึ่งชั่วโมงครึ่ง จนมาถึงอุณหภูมิสูงสุดเท่านี้นะครับ ครั้งต่อไปค่อยไปออกแบบกันใหม่นะครับ ใครสนใจก็ดูคลิปที่สามแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นคลิปที่สองเรามาเปิดเตากันดูกราฟกันนะครับสวัสดีครับ